รีวิวน้ำจิ้มสุกี้กวางตุ้งสูตรพริกกะเหรี่ยงของยี่ห้อพันท้ายนรสิงห์นะคะ อันนี้เป็นน้ำจิ้มสุกี้ที่ใช้ที่บ้านจริงๆนะทุกคน นี่นะคะ จะเป็นขวดใหญ่เลยน้ำหนัก หกร้อยแปดสิบ กรัมเลยนะคะ นี่ เป็นขวดใหญ่เลยนะคะ เพราะว่ากินจริงอร่อยนะคะ แล้วก็ชอบทำสุกี้กินบ่อยๆที่บ้านเนาะ อันนี้นะคะก็จะเป็นสูตรพริกกะเหรี่ยงค่ะ ก็จะมาให้ดูส่วนประกอบที่สำคัญของน้ำจิ้มสุกี้กวางตุ้งสูตรพริกกะเหรี่ยงตราพันท้ายนรสิงห์ค่ะ ส่วนประกอบที่สำคัญนะคะ เขาก็จะมีน้ำนะคะ น้ำตาลทรายเนาะ กระเทียมนะคะ พริกกะเหรี่ยง ซีอิ๊วขาว น้ำมันงา แล้วก็งาขาวนะคะ แล้วก็จะมีสารควบคุมความเป็นกรดเนาะ สารให้ความข้นเหนียวนะคะ นี่แล้วก็จะมีข้อมูลสำหรับผู้แพ้อาหารก็คือ มีถั่วเหลือง แป้งสาลีนะคะ แล้วก็งาเป็นส่วนประกอบก็ถ้าเพื่อนๆแพ้อาหารเหล่านี้นะคะ ก็ควรเอ่อหลีกเลี่ยงการรับประทานในปริมาณที่เยอะนะคะ นี่นะคะ หลังเปิดใช้แล้วก็ให้เก็บไว้ในตู้เย็นได้เลยค่ะ อันนี้ก็คือสามารถใช้เอ่อทำสุกี้แห้งสุกี้น้ำได้หมดเลยนะคะ จะบอกเลยว่ามันรสชาติเข้มข้นอร่อยมากๆเลยนะคะ เนาะ แล้วก็ที่สำคัญคือรสชาติเขาจะไม่หวานนำนะคะ ก็คือกลมกล่อมนั่นแหละ ถ้าเพื่อนๆชอบรสชาติแบบนี้นะคะ จะบอกเลยว่าต้องถูกใจแน่นอนเลย เพราะว่าเป็นสายเดียวกับแตนเลยนะคะ แตนก็ชอบกินน้ำจิ้มสุกี้กวางตุ้งสูตรพริกกะเหรี่ยงมากๆนะคะ นี่เลย หรือถ้าเพื่อนๆแบบยังแซ่บไม่พอนะคะ จะบอกเลยว่าสูตรนี้เขามีความเผ็ดมากกว่าสูตรกวางตุ้งปกตินะ ถ้าเพื่อนๆแบบต้องการความแซ่บนะคะ อันนี้ก็สามารถที่จะเอ่อใส่พริกบดลงไปเพิ่มได้นะคะ แล้วก็ใส่กระเทียมเพิ่มความหอมกลมกล่อมเข้าไปได้นะคะ อันนี้ก็ไม่ได้ติดอะไรเนาะ ก็ช่วยเพิ่มรสชาติให้ดียิ่งขึ้นไปอีกก็ได้นะคะ นี่เนาะ แต่ถ้าใครกินเผ็ดไม่ได้นะคะ จะบอกเลยว่าสูตรนี้ต้องเอ่อพักก่อนนะคะ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะแบบรสจัดเนาะ แล้วก็มีความเผ็ดกว่าสูตรอื่นๆ อย่างที่บอกไปนะคะ นี่เลยค่ะ ใครชอบน้ำจิ้มสุกี้นี้บ้างนะคะ คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะ นี่ก็เพิ่งกินไปวันนี้สดๆร้อนๆเลยนะคะ กับสุกี้แห้งน้ำขลุกขลิกนะทุกคน ตามคลิปที่โชว์นี้เลยค่ะ เราก็ราดน้ำจิ้มลงบนอาหารที่เราต้องการแบบนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าใครกลัวเผ็ดนะ แนะนำให้เทใส่ถ้วยน้ำจิ้มไว้ก่อนค่ะ และที่สำคัญไม่ทำให้น้ำซุปน้ำสุกี้ของเราข้นเหนียวหนืดนะคะ สีสวยมาก รสชาติกลมกล่อม แล้วก็มีความหอมงาอ่อนๆ อร่อยมาก แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ